ตอนนี้นะครับรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยกำลังเคลื่อนไหวใหญ่เลยนะครับหลังมีเหตุเศร้านักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย 22 ปี ถูกลักพาตัวและถูกทรมานจนเสียชีวิตในกัมพูชา ซึ่งคาดว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งหลอกลวงจ้างงาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ คนจริงมาเล่า คนจริงๆ ไม่ใช่ AI เรื่องราวในวันนี้นะครับก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ตอนนี้ครับประธานาธิบดีเกาหลีใต้อีจองมยองนะครับ สั่งการนะครับให้หน่วยงานต่างๆ ช่วยกันเต็มที่ทั้งส่งทีมเฉพาะกิจลงพื้นที่กัมพูชา มีทั้งเจ้าที่กระทรวงต่างประเทศนะครับตำรวจและหน่วยงานข่าวกรอง เพื่อดูแลคนเกาหลีที่อาจตกเป็นเหยื่อ และช่วยพาพวกเขาเนี่ยกลับบ้านให้ปลอดภัยนะครับ ซึ่งตอนนี้เกาหลีใต้กับกัมพูชาเลยตั้งคณะกรรมการทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อร่วมมือกันสืบสวน และจัดการกับพวกแก๊งหลอกลวงพวกนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับยังมีคนเกาหลีใต้อีกประมาณ 80 คนนะครับที่ยังไม่รู้ชะตากรรมในกัมพูชา โดยฝั่งเกาหลีเองนะครับก็อาจจะยกระดับคำเตือน การเดินทางครับไปกัมพูชาเพิ่มตำรวจนะครับประจำสถานทูตที่พนมเปญและระงับโครงการอาสาสมัครต่างๆนะครับ เช่นแพทย์จากเมืองอินชอน ก็เลื่อนทริปไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ส่วนทางกัมพูชาเองเนี่ยก็ออกมาแสดงความเสียใจ และเขาเนี่ยบอกว่ากำลังเร่งสอบสวน แล้วก็จับคนจีนนะครับที่เกี่ยวข้องได้แล้วเนี่ย3คน และกำลังตามอีก 2 คนนะครับ พร้อมยืนยันว่าจะร่วมมือกับเกาหลีใต้เต็มที่นะครับในการจัดการเรื่องนี้ และบอกด้วยนะครับว่ากัมพูชาเองเนี่ยก็เป็นเหยื่อเช่นกัน แล้วก็ไม่อยากให้ต่างประเทศเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยเป็นฝ่ายผิดฝ่ายเดียวนะครับ ซึ่งหลังจากเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับก็มีคอมเมนต์ชาวกัมพูชาเนี่ยมาคอมเมนต์กันนะครับ อย่างเช่นนะครับท่านนี้กล่าวว่าเพราะว่ามีเจ้าที่คอร์รัปชันบางคนสมคบกัน เปิดทางให้จีน สุดท้ายทั้งประเทศต้องเจ็บปวด หรือว่าคนนี้บอกว่าเขาทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองในการเลือกตั้งใช่ไหม และคอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่าชาวเขมรบางคนก็เป็นที่รู้จักแบบนั้น และท่านต่อมากล่าวว่าแม้กระทั่งผมเป็นคนเขมรก็กลัวจีนและเวียดนามเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยพวกเขามีจำนวนเยอะมากในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปผมเลิกใช้ผลิตภัณฑ์เกาหลีไปแล้ว ก่อนหน้านี้ชอบมาก ตอนนี้เลิกกินเลิกใช้ คอมเมนต์ต่อไปไทยและฟิลิปปินส์ก็เหมือนกัน แต่เขาไม่พูดอะไรถึงไทยเลย หรือว่าท่านต่อมากล่าวว่าจัดการพวกอาชญากรใหญ่ที่ก่อเหตุด้วยซะ ในประเทศอื่นๆ มีกรณีมากกว่าที่เกิดในกัมพูชา แต่ก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะ คอมเมนต์ต่อไป จีนเป็นฝ่ายก่อเหตุ มาก่อเรื่องกับชาวกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไป พลเมืองของตัวเองน่ะฆ่าชาวเขมรที่แต่งงานกับชาวเกาหลี ชาวเขมรผู้หญิงถูกสามีชาวเกาหลีทำร้ายและเผาทั้งเป็นในปี 2010 เพื่อเอาประกันภัย มีอีก 2-3 กรณีคล้ายๆกันที่เกาหลี แต่ชาวเขมรไม่เคยทำให้เกาหลีเสียหายด้านการท่องเที่ยวเลย แต่ฝั่งเราต้องเผยความจริง และควบคุมเหตุการณ์ให้ทันเวลา หรือว่าคนนี้นะครับมากล่าวว่า อย่าให้มาที่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อไป กรณีนี้แสดงให้เห็นถึงความท้าทายของอาชญากรรมระหว่างประเทศและการบิดเบือน ความร่วมมือระหว่างเกาหลีและกัมพูชา มีความสำคัญในการปกป้องชีวิตมนุษย์ และสร้างบรรยากาศความปลอดภัยให้กับชาวเขมรและชาวต่างชาติ หรือว่าคนนี้บอกว่าเตรียมตัวไปเกาหลี แต่พอมาดูเหมือนจะเป็นการวิจารณ์กัมพูชา เลิกไปเกาหลีดีกว่า เอาเงินมาใช้ในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไป ถ้ามาเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวปกติไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้ามาแบบนี้ โดยถูกชี้นำจากคนบางคนที่เป็นชาวเกาหลีหรือว่าชาวจีน อย่าเชื่อพวกเขาเร็วเกินไป อย่าโลภกับเรื่องที่ไม่เหมาะสม ไม่ใช่เฉพาะในกัมพูชา เรื่องไม่ดีมักเกิดขึ้นทั่วโลก อย่าโยนความผิดให้กับกัมพูชาเพียงอย่างเดียว และคนนี้ครับบอกว่า บอกเกาหลีไปว่าผู้ก่อเหตุนะถูกจับแล้ว และกำลังดำเนินการกำลังทำความสะอาดกลุ่มพนันออนไลน์อีกด้วย แล้วอยากให้กัมพูชาทำอะไรอีกทำไมถึงวิพากษ์วิจารณ์กัมพูชาไม่หยุด แล้วกรณีชาวเกาหลีฆ่าผู้หญิงชาวเขมรในเกาหลีล่ะ รัฐบาลกัมพูชาเรียกร้องทุกวันไหม ชาวเกาหลีมีค่ามากกว่าชาวเขมรหรอ ส่งเรื่องไปยังรัฐบาลเกาหลีและชาวเกาหลีใต้ด้วย หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปครับ กล่าวว่าเยาวชนเกาหลีเข้าร่วมกับพวกชั่ว ไม่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ สลับรัฐบาลเกาหลีโยนความผิดกลับมากัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปแค่ตาก็รู้อยู่ว่าผู้นำเกาหลีหลอกประชาชนของตัวเองมาวิจารณ์ชาวเขมรแบบง่ายๆ คอมเมนต์ต่อไป ชาวจีนเป็นผู้ก่อเหตุทำไมมาโยนความผิดให้กัมพูชา และคนนี้ครับบอกว่าเกาหลีทำร้ายชาวเขมรหลายครั้ง แต่ชาวเขมรไม่เคยวิจารณ์เกาหลีเลยนะ ซึ่งท่านต่อมาเนี่ยครับมากล่าวว่า ขณะที่เรามีความขัดแย้งกับไทย ก็เกิดเหตุไม่ดีต่อประเทศอื่นเพิ่ม ในขณะนี้สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือเกาหลีร่วมมือกับไทย ขายอาวุธเพื่อครอบงำกัมพูชา รู้แล้วว่าอุตสาหกรรมป้องกันของเกาหลีใต้พัฒนารวดเร็ว ผลิตอาวุธทันสมัยเพื่อต่อต้านเกาหลีเหนือและขายออกไปยังต่างประเทศ จัดให้กัมพูชาอยู่ในระดับสีแดง แสดงว่ากัมพูชาเป็นประเทศเสี่ยงสำหรับเกาหลี คอมเมนต์ต่อไปเรายังไม่ได้ประเมินผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและพันธมิตรธุรกิจ แต่ถ้าเกาหลีถอนสถานทูตจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในเวทีระหว่างประเทศ หรือว่าคนนี้บอกว่าผมเกลียดเกาหลีตั้งแต่เรื่องสงครามกับไทย คนที่ชอบดาราเกาหลีควรคิดบ้าง คอมเมนต์ต่อไปครับ แค่ประเทศเล็กๆ ก็เจอเรื่องไม่หยุด อยากให้ใช้ชีวิตสบายๆ แต่ถูกหลอกแล้วหาว่าประเทศเรานั้นผิด ซึ่งคนนี้นะครับมากล่าวว่าปัญหาเรื่องไม่ดีหลายอย่างที่ชาวต่างชาติกระทำต่อเขมรมีมากเลยนะ แต่รัฐบาลกัมพูชาไม่เคยเผยแพร่ทำให้มีชาวต่างชาติมาทำไม่ดีในกัมพูชา รัฐบาลเกาหลีออกมาพูดว่ากัมพูชาเป็นเมืองอาชญากรรมเหมือนกับวิจารณ์ชาวเขมร และท่านต่อมากล่าวว่าเพราะเราผ่อนปรนมากไป ประเทศอื่นก็มีการหลอกออนไลน์ แต่เขาควบคุมได้ คอมเมนต์ต่อไป หรือว่าชาวเกาหลีคิดว่ากัมพูชาเป็นประเทศยากจน ไม่คุ้มค่าต่อเขา ผมเชื่อแล้วเมื่อเราอ่อนแอ พวกเขาก็ไม่ให้คุณค่าแก่เรา และท่านต่อมากล่าวต่อไปว่าเกาหลีใต้มีอาชญากรและยาเสพติดมาก แต่ชาวเขมรไม่เคยวิจารณ์เกาหลี ตอนนี้กลับบอกกัมพูชาเป็นประเทศอาชญากรรม ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรนะครับ ที่มีความรู้สึกต่อข่าวนี้ ท่านผู้ชมนะครับ มีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ผมก็ฝากด้วยนะครับ ก็ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องใหม่ของผมนะครับ คือช่องเก่าเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ